สวัสดีครับกลับมาพบกับสล็อตโจ๊กเกอร์หวานเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็อยู่เกม วาย แซมแพนด้า เหมือนเดิมเลยนะครับผม วันนี้จะมีทุนมาเยอะหน่อยวันนี้มีทุนอยู่ ห้าพัน นะครับผมในเกมนี้นะครับ อ่าเราก็เหมือนเดิมเลย ห้าสิบ bet ห้าสิบนะ แต่ปรับเป็น เก้าสิบห้า เกมถือเคสเก้าสิบห้านะครับผม จะไป ดูซิว่ากี่เกมจะติดนะครับผม อ๋อยี่สิบหกเกมติดไปซะงั้นนะฮะ โอเคใน bet ห้าสิบนะครับผมจัดไป ยิงยางสามตัวขาวดำเหมือนเดิมนะครับผมกับสิบเกมฟรีสปิน เรามาลุ้นกันว่าวายล็อกแพนด้าจะมาสักกี่ตัวนะครับผมในรันแรกนะครับ โอเคไปกันเลย มาแล้วครับผมสองตัวครับ อ่าเป็นสามตัวนะครับผม ยังสามตัวอยู่นะครับผม สี่ตัวห้าตัวแล้วโอ้โห big win ไปหนึ่งทีนะครับผม อ่ามาเพิ่มอีกหนึ่งตัวครับผม มาเพิ่มอีกสองตัวครับผมโอ้โห แปดตัวแล้วครับ อ่าเก้าตัวแล้วครับผมเอาแล้ว mega win ก็มาครับ โอ้โหในรอบนี้น่าจะมีทะลุ เท่าตัวสองเท่าตัวนะประมาณนี้นะ อ่าแล้วอย่าลืมนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องสล็อตโจ๊กเกอร์ยันหวังด้วยแล้วกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ท่านผู้ชมได้ชมรับชมนะครับผม ในสายซื้อ รอบซื้อฟรีสปินนะครับผม โอเคไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะ โอ้โหเผลอแป๊บเดียว mega win มาอีกแล้วครับผมรอบเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ก็ big win ไปนะเออ มา หกพันแปดแล้วนะครับตอนนี้ ใน bet ห้าสิบนะครับผมโอ้เจ็ดพันแล้วตอนนี้ ก็จบลงกันด้วยที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบ นะ โอ้โห แค่สามนาทีเอง แป๊บเดียว สุดยอดเลยครับผม เอาไงต่อ เราก็ต้องไปต่อดีเนาะ ตอนนี้ก็บอกประมาณ เจ็ดพัน นะ โอเค เราก็ปรับให้เล็กสวยๆแล้ว พอดีเราได้ เกินโควต้าแล้วนะ เออ ที่เรากำหนดไว้ อ่ะ เอาซะหน่อย เปิดติด ดูสิว่ายังไง เติบ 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 อ่า สี่สิบห้าเกมไม้ติดนะครับผม โอเค ไม่เป็นไร อ่ะ ปรับอีก ปรับอีก ยี่สิบห้า ห้าสิบห้าเกมครับผม โอ้โห ยังไง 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 อ้าว สงสัยจะแจกรอบเดียวนะครับผม ในวันนี้ วันนี้วันอังคารนะครับ ตอนนี้ก็เล่นอยู่ประมาณ เอ่อ สามโมงห้าสิบ นะ เราก็รันไปเรื่อยๆนะครับผม โอเค ดูซิว่าจะติดไม่ติด ลุ้นกัน มันก็ยังไม่ติดนะครับผม โอเค ยังไงดี ไปอีกทีปะ อ่ะ ติดเฉย โอเค จัดไป อ่า ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผม นะ มาแล้วครับผม สองตัว เนี่ย เริ่มมาละ เริ่มมาละ รอบนี้ฟุกจริงๆนะครับผม ใน ในเกมสุดท้ายที่ติด วายล็อกแพนด้านะฮะ โอเค ก็ถือว่าเป็นขวัญถุงไปรอบสุดท้ายนะ ดูสิว่ามันจะจบที่เท่าไหร่ อ่า ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องสล็อตจ็อกเกอร์ยันหว่างอีกสักครั้งหนึ่งนะกันนะนะครับผม มาชมคลิปกันเยอะๆนะ ตอนนี้ก็วางแพนด้ามาละ แปดตัว เก้าตัวละ แล้วก็หมดรอบนี้ไปแล้วครับผม อ่า โอเค ยังไงในรอบนี้ก็จบที่ สี่ร้อยแปดสิบสาม ยังไงก็ฝาก ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับผม โอเค ยังไงในรอบนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม